หนึ่งวันกับออยเลอร์
ลูกค้าเก่าแก่ออยตั้งแต่ซ่อมรถนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ติดโซล่ากับเราตั้งแต่รหัส ศูนย์หนึ่งสาม เป็นรหัสวันเกิดออยด้วย วันนี้ลูกค้าจะไปตรวจบ้านเราก็เลยเอากล้องมานะคะ เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในชีวิตออยต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าออยรับเงินเสร็จแล้วจะหายนะจ๊ะนี่
Hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
สวัสดีครับไทก้า
Ain't got time to kill, I got time to feel.
นี่ไม่ใช่ไท ทันนะ
I
เข้า
ธรรมดาเนี่ยเราติดมากี่ปี
ปีเข้าปีที่สอง
รู้สึกไงบ้างคะตอนติดสามปีคืนทุนรู้สึกนานไหมเกินเนาะ
พี่ว่าแป๊บเดียวพี่ไม่รู้สึกนาน แล้วก็จากการใช้จริงๆพี่กลับมองว่า service ของออยอ่ะ ในในมุมส่วนตัวคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเราอยู่ใกล้กัน แล้วก็ออยมา service ให้ดี
เรื่องล้างแผงรู้ยังว่าทำไมออยถึงต้องล้างให้บ่อย
ปีละครั้งพี่มองว่าไม่พอเหตุผลที่พี่มองไม่พอเพราะว่าสภาพอากาศแบบเนี้ยฝุ่นมันเยอะล้างสี่เดือนทีนึงอ่ะน่าจะพอ
ๆโอเค
ไม่งั้นช่างไม่ต้องทำอย่างอื่น
คือออยต้องบอกก่อนว่าร้านกาแฟพี่เก่งอะค่ะ อยู่ถึงก่อนบริษัท แล้วก็ติดอยู่ในมุมที่ออยเห็นดังนั้นอะเวลาถ้าเกิดเราขับรถผ่านอะเรามองมาเราก็จะ
อืม
เอ้ยมันสกปรกแล้วนะเว้ย ถ้ามันสกปรกปุ๊บก็จะแบบเอ้ยส่งช่างมานะคะ
ใช่
ก็เลยเป็นร้านกาแฟประจำอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอางี้ดีกว่า สิ่งที่เขาเป็นกังวลกันมากสุดอะติดโซล่าดูแลเยอะป่ะในมุมมองพี่อะ
ติดโซล่าดูแลไม่เยอะครับ
จุกจิกไหมจุกจิกจุกจิกเจอไหมตลอดสองสามปีที่ผ่านมา
พี่ไม่เจอน้ำรั่วเพราะว่าก่อนทำทีมช่างดูแลให้ดีคุยกันมาเปลี่ยนเรื่องซีลยาง
อ๋อ
ถ้าคนใช้เมทัลชีตมาเปลี่ยนซีลให้มาดูแลให้พี่ยังไม่เจอต้องมานั่งสับเบรกเกอร์เลย
โอเค
แล้วพี่มองว่าของเราเรามี call center ของเราด้วย
พูดตรงๆเลยนะ
อืม
ก็คือติดแบบคนที่ service ได้มาตรฐานอะแต่อยู่แถวบ้านอะที่มันพร้อมที่จะเข้าหนึ่งวัน เพราะตอนนั้นที่พี่เลือกออยก็เพราะว่าหนึ่งออยใกล้
ใช่ใช่
แล้วก็สองคือก็ดูมีมาตรฐาน
คุยได้แล้วก็คุยได้ไม่ใช่ว่าแค่เพราะเราเป็นรู้จักกันแต่ว่าคุยได้คือคุณมี standard
แหมแล้วก็ค่าไฟก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะพี่เป็นร้านกาแฟ
ใช่พี่ใช้ใช้กลางวันเยอะ อืม
ก่อนติดนี่เท่าไหร่นะ
ก่อนติดหมื่นกว่าบาทเกือบเกือบสองหมื่น
ตอนนี้
ลดลดไป ห้าหมื่นหก
บ๊ายบายคนไหนมีหมานะครับระวังเขาร้อนสองคนตัวนี้ไม่เคยร้อนนะ เห็นไหมหน้าตาน่ารักพี่เก่งสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
คนน่ารักเลย